ได้รับคําแนะนําจากผู้ใหญ่ว่าล้างซ่วมในวัดจะได้บุญขอทราบว่าเท็จจริงเป็นอย่างไรทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทําขอเพียงตั้งต้นขึ้นมาด้วยเจตนาอันเป็นกุศลคือ มีความปรารถนาดีปรารถนาประโยชน์สุขต่อผู้อื่นไม่เจืออยู่ด้วยความโลภความโกรธหรือความหลงสําคัญผิดใดๆก็ล้วนแต่เป็นบุญได้ทั้งนั้นสังเกตจากจิตที่สว่างสบายสะอาด,ป,อดปลอดโปร่งโล่งเบาสงบสุขลดความฟุ้งซ่านลดความหดหู่และลดความเกลียดค้านลงได้สรุปคือข้อเท็จจริงเกี่ยวกับบุญที่สําคัญที่สุดคือจะทําให้ใจคุณเป็นสุขพอได้ก่อประโยชน์ตนประโยชน์ท่านไม่สําคัญว่า รูปแบบการกระทำนั้นๆจะเป็นอะไรเป็นสิ่งที่เล่าขานกันมา ว่าบางคนเป็นโรคผิวหนังอันเกิดจากกรมเก่าได้รับคําแนะนําให้ทําความสะอาดซ่วมในวัดติดต่อกันเป็นเดือนๆหากทําด้วยจิตที่ผ่องใสและปราบปลื้มใจเต็มกําลังบุญใหม่ก็อาจจะมีกําลังมากพอจะละลายบาปเก่าให้เบาบางลงได้กรรมวิบากเกี่ยวกับเรื่องนี้ต้องนําทั้งกายและจิตมาอธิบายควบคู่กันไปขอให้คิดว่าการนําสิ่งสกโปกออกจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือการนําเอาความสะอาด อันศักดิ์สิทธิ์เข้าสู่จิตใจแม้ไม่สามารถอธิบายตามหลักทางวิทยาศาสตร์ว่าความปรับปลื้มที่ได้ทำความสะอาดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไปกระตุ้นให้สารชนิดไหนหลั่งออกมาแต่คุณก็จะรู้สึกว่าสมเหตุสมผลเมื่อเห็นว่าจิตตัวเองสะอาดขึ้นแล้วผลของบาปสกรปรกก็หายไปจากกายการขันอาสาเข้าไปล้างซ่วมวัดด้วยความเต็มใจของตนเองนั้นยังมีอันิสงส์อีกมากเช่นทําให้เป็นผู้ความคิดดีจิตใจห่างไกล ความคิดสกรปรกน่าลำคาญใจเมื่อจะทำทานก็สามารถทำได้ด้วยใจบริสุทธิ์ตลอดจนกระทั่งเป็นผู้มีกำลังสามารถรักษาศีลได้ง่ายสรุปคือถ้าคิดเสียสละแรงกายแรงใจไปทำความสะอาดวัดคุณจะเป็นผู้มีกำลังในการทำทานและรักษาศีลให้เกิดผลยิ่งใหญ่ไพบูรย์อาจเหมาะสำหรับคนที่รู้สึกว่ากายหรือจิตของตอนเองสกรปรกด้วยบาปเก่าต้องการเครื่องทุนแรงในการละลายบาปสกรปรกเก่าๆออกไปครับ